สวัสดีครับพบกับผมร้าน A-SOUND SHOP นะครับผมวันนี้เราก็จะมาติดตั้งสินค้าครับกับ MuX นะครับ สองพันยี่สิบสาม ครับก็ชุดใหญ่เลยครับมีอะไรบ้างนะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มกดนี้ของเดิมจะมีแค่เปิดฝาท้ายครับแต่นี้จะมีตัวล็อกด้วยครับก็คือ ใช้งานจริงเนี่ยเปลี่ยนกับมือเปิดของแท้ซ้ายขวาคู่หน้าครับใช้งานกับพุทสตาร์ทตรงรุ่นนะครับแล้วก็เพิ่มเติมตัวปุ่มแท้นะครับผมปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไวซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับไวซ็อกเก็ตเสียบแบบนี้นะครับแล้วก็มีกล่อง จี พี เอส ใช้งานผ่านมือถือนะครับแล้วก็มีชุดพับกระจกบวกกระจกออโต้แล้วก็ชุดคอนโซลนะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวติดตั้งเสร็จมารีวิวให้ชมอีกรอบนึงครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็เรียบร้อยครับมาดูมารีวิวครับสำหรับตัว MU-X คันนี้ก็จัดเต็มไปเลยครับรีวิวท่ามกลางสายฝนไม่ว่าฝนตกด้วยนะครับตัวนี้ปิดให้เรียบร้อยครับเป็นของแท้ครับไม่มีรูแล้วนะครับแล้วก็ปุ่มกดด้านนู้นจะเป็นของแท้นะครับอ่ามองเข้าไปดูก่อนนะครับอ่าสามารถสตาร์ทปุ่มกดสตาร์ทเป็นของแท้เหยียบเบรกสตาร์ทหรือว่าไม่เหยียบเบรกก็ได้นะครับแล้วก็สามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับผมอ่าสตาร์ทผ่านรีโมทนะครับ อ่านี่ครับ รถติดเครื่องแล้วนะครับอ่าแล้วก็ดับเครื่องผ่านรีโมทอ่าตรงนี้จะเป็น รีวิวเยอะแล้วนะครับมาดูฟังก์ชันที่อยากแนะนำครับตัวนี้เป็น MU-X นะครับ เปลี่ยนมือเปิดเป็นของแท้ครับใช้งานจริงซ้ายขวาแล้วก็มีปุ่มกดทั้งหมดสามตัวนะครับมีด้านซ้ายด้านขวานะครับอ่า ล็อกรถกระจกพับออโต้นะครับกดเปิดล็อกนะครับ กระจกกางออกออโต้นะครับจริงๆจะมีเสียงแท้ด้วยแต่ฝนมันตกครับมันเลยไม่ค่อยได้ยินนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังครับนี่ทีเด็ดอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับปกติแล้วจะมีแต่ตัวเปิดฝาท้ายถูกไหมครับแต่นี่มีตัวปุ่มล็อกด้วยมีถอยไปห่างๆให้มองเห็นกระจกนะครับ ให้มองเห็นด้านข้างกระจกนะครับ อ่าตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับเราก็กด ตรงนี้ครับกดปลดล็อกเห็นไหมครับ อ่ากระจกกางออกนะฮะนี่คือปลดล็อกนะครับ ประตูเปิดได้ อ่ะ กดปุ่มเล็กนะครับล็อกรถคือเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ นะรถล็อก นี่ครับเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ เหมือนทุกจุดเลยครับตอนนี้คันนี้นะครับ อ่ากดปลดล็อกอ่าเปิดฝาท้ายผ่านตัวตำแหน่งเดิมนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่ติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ อ่า ตัวดูดก็ก่อนก็จะเป็นตัวดูดไฟฟ้านะครับแล้วก็ปิดอ่าตัวนี้ นะครับ จะเป็นระบบดูดแล้วก็มีตัวเตะด้วยนะครับ เท้า นี่นะครับ เตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้นะครับ อ่าแล้วก็เตะปิด แล้วก็มาดูด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับก็คือใช้งานจริงอ่ากดล็อกรถนะครับกระจกพับออโต้ กดล็อก อ่านี่นะครับโอเค แล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมทนะครับได้เหมือนกัน นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เปิด ฝาท้ายผ่านตัวรีโมทนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่านี่ครับ เปิดฝาท้ายผ่านรีโมทนะครับ รถติดเครื่องอยู่นะครับ อ่าปิดฝาท้ายผ่านรีโมทนะครับ ปิดฝาท้ายผ่านรีโมทนะครับ โอเค ประมาณนี้มาดูข้างหน้าอีกรอบหนึ่งครับ ตรงเสียงนะครับ อยากจะฟังตรงเสียงพอดีฝนมันตกครับมันมันก็เลยไม่ค่อยได้ยินนะครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นเสียงแท้นะครับ เสียงมันแท้เลยครับตัวนี้ นี่ครับโอเค ส่งงานครับผมกับ MuX นะครับ สองพันยี่สิบสาม